หนึ่งพันบาท ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่เชียร์
เห็นพี่เดินมานึกว่าขายไม้คอนแฟก
ตอนนี้ได้โค้ด TikTok พิเศษนะครับ เป็น หนึ่งร้อยลดเจ็ดสิบบาท ตอนนี้เหลือ หกสิบห้า บาท
โอ้
เราเป็นคนอิสลามป่ะเนี่ย
ใช่ครับอิสลามครับ
เอาพูดภาษาอิสลามหน่อย
มาจากนราธิวาสเลยครับก็เรียกเกาะซูโม่ครับลอนนิ่งนะโปรโมชั่นนูกัตโตดิโก้แถมอีโก้ ครับวันนี้มาบลีนูกัตสั่งลาลู
เราทุกรสอร่อยหมดเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่
ห้าสิบบ้านสุดท้ายนะครับ ต้องรีบกดนะ พอหนึ่งต้องเนี่ยจะถึง หนึ่งพัน บ้านแล้วนะครับ ดันไปถึง หนึ่งพัน บ้าน
ฝากด้วยครับลูกค้าทุกท่านนะฮะใครที่ยังไม่เคยกินไม่เคยลองนะฮะ Nezline ขนมนูกัตโตะนะครับอร่อยฟินกินเพลินครับผมขอบคุณนะกากา